สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดต top 10 การจัดอันดับชื่อเสียงแบรนด์คนดังของเกาหลี รวมทั้งชายและหญิงประจำเดือนมีนาคม 2023 จากสถาบันวิจัยธุรกิจเกาหลีที่ล่าสุดได้เผยรายชื่อออกมาให้แฟนๆได้อัปเดตกันแล้ว ซึ่งเช่นเคยค่ะ เป็นการรวบรวมข้อมูลการวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นการรายงานของสื่อ การพูดถึงในสื่อออนไลน์ การตอบโต้และความสนใจของสื่อ จากข้อมูลทั้งหมด 26,246,113 แบรนด์ เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาลดลง 12.89% ส่วนใครจะได้รับความนิยมมากที่สุดไม่รอช้ามาดูกันเลยค่ะ อันดับ 10 IVE อันดับ 9 Yoo Jae Seok ซน ซอกกู อันดับ 7 IU อันดับ 6 Gong Yoo อันดับ 5 Lim Young Woong อันดับ 4 Son Heung Min อันดับ 3 BLACKPINK ได้ดัชนีชื่อเสียงของแบรนด์ 1,533,410 รายการ อันดับ 2 BTS ได้ดัชนีชื่อเสียงของแบรนด์ 1,570,756 รายการ อันดับ 1 New Jeans ได้ดัชนีชื่อเสียงของแบรนด์ 1,694,565 รายการ และนี่ค่ะก็เป็น top 10 อันดับชื่อเสียงแบรนด์ประจำเดือนมีนาคม แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PAK DANG นะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ